ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน คาบที่แล้วเราเรียนเรื่องปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของพืชมาแล้วใช่ไหมคะ คาบนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการตอบสนองของพืชกันค่ะ การตอบสนองเหล่านี้ค่ะ เกิดขึ้นจากสิ่งเร้าที่ส่งผลกระทบทำให้พืชมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะ เปลี่ยนแปลงสรีรวิทยาทำให้เราทราบว่าพืชมีการเจริญเติบโตเกิดขึ้นค่ะ จากภาพนักเรียนเห็นว่าพืชที่ครูให้นักเรียนดูเนี่ยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงงอกเจริญเติบโต และมีลักษณะของการเพิ่มขนาดเพิ่มขึ้นค่ะ ทิศทางของการเจริญเติบโต เชื่อมโยงมาจากปัจจัยทั้งภายในและภายนอกของพืชค่ะ เราจะเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ค่ะ ว่าการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชค่ะนักเรียน พืชตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆ โดยการเปลี่ยนแปลงสรีรวิทยาเท่านั้นค่ะ เป็นการเคลื่อนไหวนะคะ ทีเนี้ยพืชไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างกับสิ่งมีชีวิตประเภทสัตว์เหมือนกับเรานะคะ ดังนั้นการเคลื่อนไหวของพืชถือว่าเป็นการตอบสนองต่อปัจจัยทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งภายในและภายนอกนะคะ เรามาดูกันว่าการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชเนี่ยมีขั้นตอนในการตอบสนองยังไงบ้างค่ะ นักเรียนมาดูเลยขั้นแรกนะคะ คือการตอบสนองนะคะ reception นะคะ พืชจะสามารถนะคะรับสัญญาณการเปลี่ยนแปลงนะคะ ปัจจัยที่มากระตุ้นค่ะ ปัจจัยมีทั้งภายในและภายนอกเลยนะคะ นักเรียน จากภาพนักเรียนจะเห็นว่าต้นทานตะวันค่ะ มีลักษณะคือตอนแรกจะรับสัญญาณนะคะ รับลักษณะของสิ่งเร้าที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือแสงทำให้พืชสามารถโน้มตัวเข้าไปหาแสงได้ ดังนั้น reception ก็คือลักษณะที่พืชมีการเปลี่ยนแปลงจากปัจจัยที่มากระตุ้นนะคะ ขั้นตอนที่สอง เมื่อปัจจัยมากระตุ้นแล้วเกิดอะไรเกิดขึ้นคะ ก็จะมีการส่งสัญญาณไปยังเซลล์ที่มีการตอบสนองนะคะ สัญญาณที่ส่งผลทำให้มีการตอบสนองเหล่านี้ค่ะทำให้พืชมีการเปลี่ยนแปลงสรีรวิทยาเกิดขึ้นค่ะ สัญญาณเราเรียกว่า signal นะคะนักเรียน Signal Transduction ค่ะ รับสัญญาณเสร็จปุ๊บ พืชก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดจากการตอบสนองต่อสิ่งเร้าค่ะ เราเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่า response ค่ะ พูดง่ายๆ ก็คือการตอบสนองและเปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นเอง ต้นทานตะวันนักเรียนจะเห็นว่าเมื่อเราปลูกไว้เริ่มแรกก่อนที่มันจะออกดอกขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันก็ตั้งตรงเป็นปกติเลยค่ะ แต่เมื่อไรที่มันมีดอก เราจะสามารถสังเกตเห็นว่าดอกทานตะวันจะหันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์เสมอ การที่หันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์เสมอ เป็นเพราะว่าเริ่มแรกเลยค่ะ ต้นทานตะวันนะคะ มีการรับสัญญาณมาจากปัจจัยทั้งภายนอกและภายใน ครูจะยกตัวอย่างแค่บางอย่างนะคะ ภายนอกคือแสงค่ะ ภายในก็คือฮอร์โมนที่พืชสร้างขึ้น ก็คือออกซินนั่นเอง ไม่ชอบแสงใช่หรือไม่คะ พอเขาไม่ชอบแสง แปลว่าบริเวณที่ไม่มีแสงอีกฝั่งหนึ่งที่ตรงกันข้ามกับพระอาทิตย์ทำให้มีการยืดเหยียดของเซลล์ และทำให้เกิดการโน้มตัวของดอกทานตะวันนั่นเองนะคะ เราจะเรียกการหันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์นี้ว่า response ของดอกทานตะวันนั่นเอง นี่คือหลักการขั้นตอนนะคะ สามขั้นตอนที่พืชมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ การตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชค่ะนักเรียน มีรูปแบบที่เห็นได้ชัดเจนคือการเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวนะคะนักเรียนไม่เคลื่อนที่ เมื่อไหร่ที่เราเห็นว่าพืชเคลื่อนที่ นักเรียนคงจะต้องเอ๊ะแล้วล่ะว่าเขาเป็นพืชจริงหรือเปล่า พืชสามารถเคลื่อนไหวได้ค่ะ กรณีที่การเคลื่อนไหวของเขาเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าทั้งหมดที่เขามีเพื่อทำให้เขาเจริญเติบโตได้ค่ะ การเคลื่อนไหวของพืชค่ะ เราเรียกมันว่า movement movement ของพืชมีการแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มแรกจะเป็นการตอบสนองที่มีทิศทางสัมพันธ์ต่อสิ่งเร้า กลุ่มที่สองเป็นการตอบสนองต่อทิศทางที่ไม่สัมพันธ์ต่อสิ่งเร้านะคะ ตรงกันข้ามกันนะคะ หนึ่งเลย สัมพันธ์ต่อสิ่งเร้า กลุ่มที่สองจะไม่สัมพันธ์ต่อสิ่งเร้าค่ะ จากตัวอย่างในภาพนักเรียนจะเห็นว่ามันสัมพันธ์ต่อสิ่งเร้ายังไง เป็นไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามยังไง จากภาพแรกซ้ายมือนักเรียนเห็นไหมคะ ว่าพืชมีการโน้มตัวเข้ากับทิศทางที่แสงมีค่ะ แปลว่าสัมพันธ์ต่อสิ่งเร้าก็คือแสงนั่นเอง โน้มเข้าหาหรือไม่ไปในทิศทาง ภาพที่สองนักเรียนจะเห็นว่ารากพืชมีการเจริญเติบโตไปในทิศทางเดียวกับแรงโน้มถ่วงของโลก แบบนี้นะคะ รูปที่สามนักเรียนจะเห็นว่าต้นไม้มีการเจริญเติบโตเคลื่อนไหว ไปในทิศทางที่พืชสามารถสัมผัสกับสภาพแวดล้อมได้ แบบนี้นะคะ เราจะเรียกมันว่าการเคลื่อนไหวที่สัมพันธ์ต่อสิ่งเร้าค่ะ การตอบสนองที่มีทิศทางสัมพันธ์กับทิศทางของสิ่งเร้า ภาษาอังกฤษเราเรียกมันว่า tropic movement นะคะ tropic movement เป็นการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นจากการเจริญเติบโตของพืชอาจมีทิศทางอยู่สองทิศทางด้วยกันค่ะ ให้นักเรียนจำหลักการของมันนะคะ มีทิศทางอยู่สองทิศทาง หนึ่ง คือทิศทางที่เข้าหาสิ่งเร้านั้นๆค่ะ สอง เป็นกลุ่มที่ออกจากสิ่งเร้า เราจะเรียกมันว่า negative ไม่พร้อมบวกนะคะ negative tropic นะคะ ลักษณะนี้ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูว่า positive นะคะ มีลักษณะเป็นยังไง ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แต่ถ้า negative จะเป็นในทิศทางที่ตรงกันข้ามกันค่ะ จากภาพนักเรียนเห็นรากข้าวโพดนะคะ จะงอกไปในทิศทางเดียวกัน แบบนี้เราจะให้เป็น positive ทิศทางของการเคลื่อนไหวของสิ่งเร้าอะไร ถ้าเป็นตัวอย่างเนี้ยค่ะ จะเป็นลักษณะทิศทางที่เป็นของแรงโน้มถ่วงของโลก รากมักจะงอกไปตามทิศทางที่เป็นแรงโน้มถ่วงของโลก ดังนั้นเราก็เลยให้เป็น positive gravitropism ค่ะ แต่ถ้าตรงกันข้ามกัน ไม่พร้อมบวก เป็นแบบ negative เหมือนกับต้นไม้ เวลางอกจะไม่ไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมคะ จะตรงกันข้ามคือออกจากสิ่งเร้านั้น สิ่งเร้าที่เป็นแรงโน้มถ่วงของโลก เราก็จะให้เป็นลักษณะของ negative gravitropism นะคะ ต้นไม้มีการงอก มีการเคลื่อนไหวนะคะ อย่างตัวอย่างที่ครูให้ดูไปขวามือของนักเรียน ต้นไม้มีการพันกับหลักถือว่าเป็นสิ่งเร้าที่พืชกระทำไปในทิศทางนะคะ ที่ทำให้เราทราบว่าพืชมีการเจริญเติบโตและตอบสนองต่อสิ่งเร้านั้นๆ ก็คือหลักที่เขากำลังพันอยู่นั่นเอง ครูจะยกตัวอย่างนะคะ ลักษณะนะคะที่พืชตอบสนองต่อสิ่งเร้าไปในทิศทางที่สัมพันธ์กับสิ่งเร้านั้นๆนะคะ กลุ่มที่หนึ่งค่ะ จะมีลักษณะก็คือว่าเบนไปตามแสง ถือว่าแสงเป็นปัจจัยที่ทำให้พืชสามารถเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่สัมพันธ์กับสิ่งเร้านั้นๆค่ะ มาดูกลุ่มแรก เบนไปตามแสง เบนไปตามแสงเราเรียกมันว่า phototropism ค่ะ photo ก็คือแสงนั่นเอง tropism คือเป็นยังไงคะ เป็นทิศทางที่เป็นทิศทางเดียวกันนะคะ สัมพันธ์กันกับสิ่งเร้าค่ะ แบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะ เหมือนที่ครูบอกเข้าหาและไม่เข้าหา พร้อมบวกกับไม่พร้อมบวกนะคะ แบ่งออกเป็นสองกลุ่มเลย เราเรียกมันว่ากลุ่มแรก การเคลื่อนที่เข้าสู่แสงค่ะ และกลุ่มที่สองเป็นการเคลื่อนที่หนีแสงนะคะ เข้าสู่แสงเติมคำว่า positive phototropism เข้าไปเลยค่ะ แต่ถ้าเคลื่อนหนีแสงเราจะเรียกว่า negative phototropism ค่ะ เหตุการณ์เหล่านี้นักเรียนเคยพบในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราปลูกต้นไม้ไว้ในที่ปกติแสงแดดสามารถส่องผ่านทุกทิศทาง ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตตั้งตรงอยู่ปกติค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ปลูกข้างๆหน้าต่างแบบนี้นะคะ นักเรียนมีแค่บางช่วงเท่านั้นค่ะ ที่แสงสามารถลอดผ่านเข้ามาได้ นักเรียนจะสามารถสังเกตเห็นว่าต้นไม้เหล่านั้นค่ะ มันเคลื่อนที่หาแสง การเคลื่อนที่หาแสงแปลว่าสัมพันธ์ต่อสิ่งเร้าใช่หรือไม่คะ ใช่ค่ะ เคลื่อนที่สัมพันธ์เข้าหาแสงนั่นเองนะคะ จากภาพนักเรียนจะเห็นว่าแสงค่ะ เมื่อส่องผ่านมา ต้นไม้ก็จะเคลื่อนที่โน้มค่อยๆเข้าหาแสงนั่นเอง เป็น positive phototropism ใช่ไหมคะ ตัวอย่างที่ครูให้ดูอย่างเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ข้างๆริมหน้าต่าง แปลว่าปัจจัยภายนอกที่เกี่ยวกับแสงทำให้พืชโน้มตัวเข้าหาแสง แบบนี้ให้นักเรียนเรียกว่าการเคลื่อนที่สู่แสง หรือ positive phototropism ค่ะ แต่ถ้า เป็นในทิศทางตรงกันข้ามกัน ไม่ชอบแสงไม่พร้อมบวกค่ะ เราจะเรียกมันว่าการเคลื่อนที่หนีแสงก็คือรากนะคะ รากของพืชเวลางอกชอนไชลงใต้ดินค่ะนักเรียนไม่ชอบแสงหนีแสงนะคะ เราจะเรียกมันว่า negative phototropism ค่ะ นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าการเบนเข้าหาแสงเป็นทิศทางที่สัมพันธ์กับสิ่งเร้า สัมพันธ์นะคะ สัมพันธ์แบบเข้าหากับสัมพันธ์แบบไม่เข้าหา มีอยู่สองแบบด้วยกัน ดังนั้นถ้าเป็นปัจจัยของแสงครูยกตัวอย่างมาดังนี้เลยค่ะ ถ้านักเรียนไปเห็นในชีวิตประจำวัน นักเรียนจะสามารถตอบได้ใช่ไหมคะว่า เมื่อไหร่ที่เราเห็นสภาพเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าครูถามว่าพืชกำลังตอบสนองต่อสิ่งเร้าแบบใด นักเรียนก็น่าจะตอบได้ใช่หรือไม่คะ ปลายยอดเบนเข้าหาแสง และปลายรากเบนหนีแสงแบบนี้ค่ะ เป็นโฟโตโทรพิซึมนะคะ กลุ่มที่สองเป็นปัจจัยหรือสิ่งเร้าที่ไม่ใช่แสงละค่ะ ถ้าเป็นปัจจัยกลุ่มที่สองจะเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงค่ะ แรงโน้มถ่วงเราเรียกมันว่า gravitropism ค่ะนักเรียน gravitropism นะคะ จะแบ่งออกเป็นสองทิศทางเหมือนกันกับแสงเลยค่ะ ก็คือเข้าหากับไม่เข้าหาสิ่งเร้า ไม่เข้าหาแรงโน้มถ่วงกับหนีแรงโน้มถ่วงเลยนะคะ อย่างภาพให้นักเรียนสังเกตเห็นว่าเมื่อพืชเจริญเติบโตได้สักพักหนึ่งเราวางกระถางไว้ในแนวนอนแบบนี้ค่ะนักเรียน สักพักหนึ่งลำต้นก็จะค่อยๆตั้งตรงเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้เขาจะไม่ไปในทิศทางที่เป็นของแรงโน้มถ่วงนะคะ แม้กระทั่งเราเอาต้นไม้ที่ปลูกแล้วได้สักพัก เอามาคว่ำในกระถางคว่ำแบบนี้ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ ต้นไม้ก็ค่อยๆงอกไปในทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางของแรงโน้มถ่วงนั่นเองอืมเป็นเพราะว่าเขาพร้อมบวกหรือไม่พร้อมบวกคะนักเรียน แบบนี้ถ้าหนีแรงโน้มถ่วงแปลว่าไม่พร้อมบวกนะของลำต้น นักเรียนเห็นไหมคะ แบบแรกเป็นแบบ positive gravitropism นะคะ เป็นการเคลื่อนไหวเข้าหาแรงโน้มถ่วงค่ะ การเคลื่อนไหวเข้าหาแรงโน้มถ่วง มีการทดลองนะคะ ให้นักเรียนได้สังเกตเห็นว่า ถ้าครูตั้งพืชให้มันงอกได้สักพักหนึ่งมีราก แล้วตั้งทิ้งไว้ในทิศทางต่างๆ นักเรียนสามารถสังเกตเห็นว่าพืชเนี่ยนะคะ มีการงอกรากตามแรงโน้มถ่วงเป็น positive gravitropism เห็นไหมคะว่าต้นข้าวโพดต้นแรกมีการงอกไปตามทิศทางของแรงโน้มถ่วงค่ะ ต้นที่สองต่อให้เราหันรากขึ้นด้านบน รากก็ยังเป็นไงคะ ค่อยๆงอกโค้งงอตามแรงโน้มถ่วงอยู่ดีค่ะ ดังนั้นถ้าเป็นรากมักจะเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้า เป็นการตอบสนองที่เป็นไปตามสิ่งเร้าที่เกิดขึ้นคือ positive gravitropism ค่ะ แต่ถ้าเป็นลำต้นของพืชค่ะนักเรียน จะเป็นการเคลื่อนไหวที่หนีแรงโน้มถ่วงนะคะ หนีแรงโน้มถ่วงไม่เป็นไปตามแรงโน้มถ่วงค่ะ เป็นแบบ negative gravitropism นะคะ สังเกตเห็นจากภาพการทดลองเนี้ยเขาเอากระถางนะคะ วางในแนวนอนค่ะ ปกติเราจะตั้งไว้ตรงใช่ไหมคะ อันเนี้ยเราตั้งไว้ในแนวนอน นอนพืชไว้นะคะ จากนั้นเกิดอะไรขึ้น ต้นไม้ค่อยๆเจริญเติบโต เขาไม่เจริญเติบโตไปในทิศของแนวนอนเหมือนในกระถางนะคะ จะค่อยๆโค้งขึ้นค่ะ โค้งขึ้น ขึ้นแบบนี้ค่ะ เกิดขึ้นจากปัจจัยนะคะ ทั้งแสงนะคะ และก็ลักษณะของปัจจัยภายในที่ส่งผลทำให้พืชเนี่ยสามารถเจริญเติบโตในทิศทางสัมพันธ์กับสิ่งเร้า แต่สัมพันธ์แบบยังไงคะ ไม่พร้อมบวกใช่ไหมคะ สัมพันธ์แบบ negative gravitropism ให้นักเรียนจำนะคะว่าถ้าเป็นลักษณะนะคะของการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่เป็นแรงโน้มถ่วงของโลก จะทำให้พืชมีการตอบสนองสองแบบ คือ positive gravitropism และ negative gravitropism ค่ะ ถ้าเป็น positive ก็ในรากไงคะ แต่ถ้าเป็น negative ก็ลำต้นนั่นเอง แบบนี้ปลายรากเบนเข้าหาแรงโน้มถ่วงนะคะ ส่วนแบบนี้จะเป็นปลายยอดเบนหนีแรงโน้มถ่วงค่ะ กลุ่มที่สาม เบนจากสารเคมีค่ะนักเรียน เบนเนื่องจากสารเคมีเราจะเรียกมันว่า chemotropism ค่ะ chemo ก็คือเคมีนั่นเองนะคะ chemotropism ก็คือลักษณะที่เกิดจากสารเคมี แต่สัมพันธ์ต่อสิ่งเร้าก็คือสารเคมี มีอยู่สองกลุ่มเช่นเดียวกันกับแสงแล้วก็แรงโน้มถ่วงเลยนะคะ หนึ่ง positive chemotropism สอง negative chemotropism ค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น การที่พืชมีการปฏิสนธิกันค่ะนักเรียนระหว่างเกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมีย นักเรียนเคยเห็นใช่ไหมคะว่าการที่มันปฏิสนธิเนี่ยค่ะ มันจะมีลักษณะของยอดเกสรเพศเมียนะคะ ที่สูงและทำให้พืชจะต้องมีการงอกนะคะของส่วนของเกสรเพศผู้เนี่ยนะคะ ตกลงมายังเกสรเพศเมีย สิ่งเหล่านี้ค่ะเกิดจากพืชมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มีลักษณะเป็นสารเคมีทำให้เขางอกและเกิดการปฏิสนธิเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ การที่หลอดละอองเรณูนะคะ เจริญเข้าหาสารเคมีค่ะ จากภาพซ้ายมือของนักเรียนนะคะ แบบนี้เจริญเข้าหาสารเคมี เราเรียกมันว่า positive chemotropism ค่ะนักเรียน เห็นไหมคะว่าละอองเรณูนะคะ จะมีการงอกหลอด การงอกหลอดทำให้พืชสามารถที่จะปฏิสนธิได้ค่ะ ถ้าไม่งอกจะไม่มีการปฏิสนธิ แล้วสารเคมีอยู่ตรงไหนคะ อยู่บริเวณสติกมาหรือว่ายอดเกสรเพศเมียนั่นเองนะคะ เป็นสารอาหารของตัวของละอองเรณูของเพศผู้นะคะ จึงทำให้เขาสามารถงอกและก็เจริญเติบโตได้ ถ้าไม่มีสารเคมีเหล่านี้ค่ะ จะไม่สามารถที่จะปฏิสนธิได้นะคะ กลุ่มที่สองนะคะ ก็จะเป็นการเจริญหนีสารเคมีนะคะ เหมือนกันกับที่พืชนะคะ เจริญเติบโตนะคะ โน้มเข้าหากับแสงแบบนี้ค่ะ มีสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เหมือนกับที่สารใช้ปัจจัยภายในก็คือสารออกซินนั่นเอง ใช่ไหมคะ แบบนี้เรียกว่าปลายยอดเจริญหนีสารเคมีค่ะ เรียกว่า negative chemotropism นั่นเอง กลุ่มที่สี่ค่ะนักเรียน กลุ่มที่สี่จะเป็นลักษณะของการเบนเข้าหาน้ำค่ะนักเรียน การเบนเข้าหาน้ำนักเรียนสังเกตเห็นว่าถ้าเราปลูกพืชไว้รากจะมีการชอบน้ำมากๆเลยค่อยๆงอกเบนเข้าหาน้ำจากในภาพที่นักเรียนเห็นการเบนเข้าหาน้ำเราจะเรียกมันว่าไฮโดรโทรพิซึมค่ะสัมพันธ์ต่อสิ่งเร้าสิ่งเร้าก็คือน้ำใช่ไหมคะจากภาพนักเรียนเห็นต้นไม้เห็นไหมคะว่ารากค่อนข้างจะชอบน้ำมากๆเบนเข้าหาน้ำอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มเช่นเดียวกันนะคะถ้าเป็นไฮโดรโทรพิซึมเป็นแบบ positive hydrotropism และ negative hydrotropism ค่ะแบบนี้เลยนะคะนักเรียนสังเกตเห็นว่าพืชน้ำนะคะจอกแหนหรือแม้กระทั่งบัวนักเรียนเห็นไหมว่ารากเนี่ยนะคะปลายรากจะเจริญเข้าหาแหล่งน้ำค่ะเราจะเรียกการเจริญเข้าหาแหล่งน้ำแบบนี้โดยน้ำจะเป็นสิ่งเร้าที่รากพืชชอบใช่ไหมคะการเบนเข้าหาสิ่งเร้าแบบนี้เราเรียกมันว่า positive พร้อมบวกนะคะ positive hydrotropism ส่วนต้นไม้นะคะลำต้นที่เจริญออกจากน้ำนะคะไม่สัมพันธ์นะคะลักษณะที่ทิศทางสัมพันธ์ต่อสิ่งเร้าแต่ว่าเป็นตรงกันข้ามเป็นแบบ negative hydrotropism นะคะก็คือปลายยอดเจริญหนีแหล่งน้ำนั่นเองนะคะจากภาพนักเรียนเห็นไหมว่ากระบองเพชรไม่โน้มตัวเข้าหาน้ำนะคะส่วนใหญ่จะโน้มตัวเข้าหาแสงมากกว่าดังนั้นแบบนี้เราจะเรียกมันว่า negative hydrotropism ค่ะกลุ่มที่สี่เป็นแบบไฮโดรไปแล้วใช่ไหมคะกลุ่มที่ห้านะคะก็จะเป็นการเบนนะคะเนื่องจากการสัมผัสค่ะสัมผัสเป็นแบบไหนคะนักเรียนพืชเนี่ยลักษณะที่สัมผัสเห็นได้ชัดเจนนะคะในชีวิตประจำวันนักเรียนมักจะเคยเห็นภาพเหล่านี้นะคะปลายรากปลายยอดของพืชเจริญเข้าหาสัมผัสสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นต้นตำลึงไม้เลื้อยต่างๆเทรนดิลหรือมือเกาะของพืชนะคะที่มีการสัมผัสกับสิ่งเร้าเพื่อทำให้ลำต้นของเขาเนี่ยตั้งตรงหรือสามารถเจอกับปัจจัยต่างๆทำให้พืชสามารถเจริญเติบโตได้นะคะแบบนี้เรียกว่า thigmotropism ค่ะ thigmotropism นะคะเป็นการสัมผัสต่อสิ่งเร้าคือสภาพแวดล้อมภายนอกนะคะที่พืชสามารถสัมผัสและสามารถทำให้มีการเจริญเติบโตนะคะไปในทิศทางสัมพันธ์กับสิ่งเร้าได้สิ่งเร้าคือสภาพแวดล้อมภายนอกใช่ไหมคะดังนั้น thigmotropism ก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มเหมือนเดิมเลยค่ะก็จะเป็น positive thigmotropism และ negative thigmotropism ค่ะ positive thigmotropism นักเรียนจะเห็นว่าแบบนี้เลยค่ะมือเกาะนะคะเลื้อยเถาวัลย์เลื้อยผ่านไปเกิดจากลักษณะนะคะของพืชที่มีการจับเกาะนะคะกับสภาพแวดล้อมหรือแม้กระทั่งรากของพืชนะคะที่เป็นลักษณะของ negative นะคะ thigmotropism นะคะเจริญหนีต่อการสัมผัสนักเรียนสังเกตเห็นว่าเมื่อพืชรากพืชสัมผัสกับสภาพแวดล้อมมันจะค่อนข้างลดแรงเสียดทานโดยการไม่สัมผัสกับสภาพแวดล้อมนั้นโดยตรงนะคะแบบนี้ถือว่าเป็นการเจริญหนีต่อการสัมผัสนั่นเองแบบนี้นะคะปลายยอดเจริญเข้าหาสิ่งเร้านะคะกับปลายรากเจริญหนีนะคะต่อการสัมผัสเนาะนักเรียนลองตอบคำถามได้ไหมคะว่าลักษณะแบบนี้ค่ะนักเรียนเป็นแบบสัมพันธ์ต่อสิ่งเร้ายังไงบ้างคะ จากภาพเห็นว่าเป็นเมล็ดข้าวโพดใช่ไหมคะนักเรียนที่ครูชี้อยู่แบบนี้ค่ะถ้าเราจะบอกว่าเป็นการสัมผัสเอ๊ใช่ไหมนะหรือเป็นการเบนเข้าหาแสงใช่หรือเปล่าหรือเป็นการเบนเข้าหาแรงโน้มถ่วงคะนักเรียนมีกระดาษนักเรียนลองจดคำถามที่ครูให้ไปและลองตอบเองดูก่อนได้ไหมคะ ว่าจะตอบถูกกันหรือเปล่าเอ่ย ลองตอบนะคะ ถ้าเขียนเสร็จแล้วครูเฉลยเลยนะคะ แบบนี้ค่ะนักเรียนเป็นแบบ positive นะคะนะคะ gravitropism หรือว่า geotropic ก็ได้ค่ะนักเรียนสัมพันธ์ต่อสิ่งเร้าคือสัมพันธ์ต่อแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองรากเจริญลงข้างล่างสัมพันธ์ต่อสิ่งเร้าคือแรงโน้มถ่วงและอีกอย่างหนึ่งนะคะสัมพันธ์ต่อสิ่งเร้าเหมือนกันแต่สัมพันธ์ในทิศทางที่ไม่พร้อมบวกเลยค่ะก็คือว่าหนีแสงใช่ไหมคะถ้าหนีแสงเราจะเรียกมันว่า negative phototropic หรือ negative phototropism นั่นเองมีสองแบบเลยนะคะดังนั้นการเจริญเติบโตของพืชที่ตอบสนองมาจากปัจจัยทั้งภายในและภายนอกค่ะนักเรียนสามารถตอบสนองทำให้เราเห็นได้ว่ามันจัดอยู่ในประเภทไหนนักเรียนลองเดินดูรอบๆบ้านแล้วสามารถตอบได้ไหมคะว่าลักษณะของพืชที่มีการตอบสนองหรือ response ออกมาเคลื่อนไหวไปในรูปแบบใดที่สัมพันธ์ต่อสิ่งเร้า ที่สัมพันธ์ต่อสิ่งเร้านะคะทิศทางค่อนข้างจะสัมพันธ์แบบนี้เป็นแบบใดทั้งห้าแบบเลยนะคะดังนั้นถ้านักเรียนศึกษาลักษณะที่สัมพันธ์ต่อสิ่งเร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวคาบหน้าเราไปเจอลักษณะที่ไม่สัมพันธ์ต่อสิ่งเร้าค่ะถ้าไม่สัมพันธ์จะมีรูปแบบใดดังนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในคาบหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน